นี่คือต้นอธิษฐาน นี่คือต้นไม้สารพัดนึกจากดินแดนพระศรีอาน ว่ากันตามตำนานของชาวพุทธ เขาบอกว่าต้นไม้เนี้ยจะขึ้นอยู่สี่มุมเมือง อยากได้อะไรให้อธิษฐานเอา ต้นไม้ต้นนี้เป็นสมบัติของมนุษยชาติ เราเรียกมันว่าต้นอธิษฐาน อยากได้อะไรให้อธิษฐานเอา แล้วถ้าคุณยินได้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องการอะไร เราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น คืออยู่กับความปรารถนา อยู่กับความต้องการ วนเวียนซ้ำซากอยู่ในบนลานดินนาฬิกาหนึ่งวัน เช้าสายบ่ายเย็น ค่ำนอนหลับตื่นขึ้นมา วนอยู่อย่างนั้น ทั้ง สิบสอง เดือน ตลอด เจ็ด วัน สิบสอง เดือน สามฤดูของเราก็วนเวียนอยู่ตรงนั้น เราเคยถามตัวเองไหมว่า หนึ่งวันเรารู้สึกอะไร เราทำอะไรเพื่ออะไร สิบสอง เดือน เจ็ด วันของเรา สิบสอง เดือนของเรา เราทำอะไรเพื่ออะไร เรามีปรารถนาตรงไหน ความต้องการของมนุษย์อยู่ตรงไหน ชีวิตคืออะไร มันเป็นคำถามที่ธรรมดามาก แต่เราไม่เคยตอบมัน คุณใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร คุณใช้อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิต เราต้องการความรักความสุข ความสำเร็จใดๆทั้งปวงของชีวิต เราก็เพียรทำมันอยู่อย่างนั้น วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนั้น คุณมีหนึ่งวันได้กี่รอบ คุณมีเจ็ดวันได้กี่รอบ คุณมีสิบสองเดือนได้กี่รอบ กำแพงที่เห็นอยู่ตรงนี้คือกำแพงสิบสองเดือน กำแพงต้นไม้สิบสองเดือนที่เราต้องวนเวียนเดินอยู่อย่างนี้ เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราใช้มันหมดไปทุกวันทุกวัน ด้วยเหตุผลใด มันไม่ใช่แค่การใช้ชีวิต หาเลี้ยงชีวิต แต่มันต้องเป็นการดำรงอยู่อย่างมีเจตจำนงของความเป็นมนุษย์ชัดเจน ถ้าคุณโชคดีคุณก็จะได้อยู่จนกระทั่งถึงมื้อค่ำของชีวิตอีกครั้งหนึ่งที่แปดสิบ แต่ถ้าไม่คุณหลุดออกมาจากมัชฌิมวัย วัยทำงานทั้งปวง คุณวนเวียนอยู่ตรงนี้ ตลอดชีวิตของคุณจนกระทั่งเลยวัยของคนทำงาน มัชฌิมวัย วัยกลางคนของคุณมาแล้ว คุณจะต้องมาถึงตรงนี้ นี่คือปัจฉิมวัย นั่นคือเรือนหลังสุดท้ายที่เราต้องอยู่ ที่ต้องมาถึง นี่คือลานสังลา